อยู่ในเกม Roblox map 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 Zoo of Oops สอง และแขกรับเชิญคนเดิม กระบิก สวัสดีกระบิก ที่เจอเกม ไอ้พูดอะไรคุณด้วย
ข้าอยู่เหนือกว่า
ฮะ มันจะมีเสียงสะท้อนด้วยแหละ
คุณรู้ว่าเราจะได้
มันจะมีเสียงสะท้อนด้วยแหละ
เออ
เออเออฮะ ฮะได้เป็น นกกระจอกเทศ จ้า
เออ
อุ้ยจ้ะ
อยู่อยู่ข้างๆผู้ล่าเลย
กระโดด กระโดดเพื่อกระโดดขึ้นไป กระโดดไม่ได้
อยู่ข้างๆผู้ล่าเลย
กระโดดบนแดง ลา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 เอาชนะเฉยเลย
ไปเพื่อน หา
ชนะแบบ easy
ผู้ล่า reset ตัวเองอะ
ฮิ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 
ได้เลย
free spin ไอ้บิ๊กมาเอา free spin เร็ว
เออ
แพ็กเกจมันขนาดเล็ก เนี่ย spin ตรงเนี้ย เนี่ยมา มาสิ นายไม่ได้แล้ว spin อ่ะ มันเริ่มเกมละ
ได้เป็น
ตกใจหมดอุ๊ย
โอ้ว้าว
เป็นช้างนึกว่าได้เป็น
อ่ะ
นึกว่าได้เป็นไอ้นี่ได้เป็นผู้ดูแลสัตว์ได้เป็นช้าง
ติดตายเนี่ย
เอามาทำไมวะ ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กเองเป็นอย่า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 ทำร้ายช้างอย่าทำร้ายอย่าไม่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 ไอ้บิ๊กอย่าไอ้บิ๊กอย่าไอ้บิ๊กอย่าเด็ก ได้นะไอ้บิ๊กได้นะได้นะ
สวัสดีมันมันต้องทำ หน้าที่
ได้
คือหน้าที่เลย
นะได้นะเดี๋ยวมึงเจอกู
มันคือหน้าที่เลย
เก็บมึงไม่เหลือหรอกไอ้เหี้ย
แต่กระเจิง มันมือแล้วกัน รวยแล้วงานนี้
เชื่อไหมไอ้บิ๊กเคลียร์ไม่หมดหรอก
เนี่ยยีราฟเหรอแต่ซะ
กาก
เนี่ยสแปมเลยนี่เนี่ย
ดูดิ
ยีราฟใช่ไหม เก่งนะ นี่อะไรบินผ่านหน้ากู
ก็เล่นได้เหรอเออบิ๊กไม่ได้ มึงเป็นอยู่แค่แค่เดียวเลย
ยีราฟ
โอ้ยโอ้ย
โอล่าโอล่า
กากกาก อีกแค่สิบสองวิ
ระวัง
สิบสองวินะ ห้าสิบสี่สิบสามสิบสองสี่สิบเอ็ดสี่สิบ สามสิบแปดสามสิบเจ็ดสามสิบหกสามสิบห้าสามสิบสี่สามสิบสองสามสิบสอง สามสิบ สี่สิบ หนึ่งสิบห้า สี่ สาม สอง
เราจะทางให้มันไปเลย
สิบ เก้า แปด สี่
กวางเนี่ย
หก สี่ สามสอง หนึ่ง ยังไม่ถูกไม่ถูก ยังไม่หมด
เออ โอ้โห ได้มาหกร้อยกว่าบาท
ไปสเปนเลยไปสเปน
ปีนแล้ว
ไปแล้วมัน เดินไปไหนเอง ไม่ใช่ตรงนี้เว้ย
เราหมุนแล้ว
นู่นไม่ใช่สเปนเลย
ไม่เราหมุนแล้ว ท่านหรือเปล่ายังไม่หมุน
เออ ฝรั่งให้มันเบา
เราได้เป็นไลออนนะฮะ
คนเบามัน กระโดด
เองได้เป็นอะไรอะ
โดดถีบ นี่พอเวลาพอเวลาพอเวลาไอ้เนี่ยไอ้ผู้ดูแลสัตว์มาให้ไอ้ก็เป็นแค่เป็นผู้กำบังเอ๊ะ
วิ่งแล้วเพื่อน มันอยู่นู่นน่ะ
ไม่ไม่วิ่ง ท้าทายระบบ
สุ่มค่าสายพันธุ์ ท้าทายอะ
มาดิมาดิมาดิระเบิดดิจิตอลอ่ะมาดิมาดิมาดิระเบิดดิจิตอลอ่ะโอ้ยจะตายแล้วดิจิตอลอ่ะ
ท้าทายก็ตายเลย ตายยังอ่ะ
มันมีจระเข้อยู่ข้างหลังมันมองไม่เห็นนั่นหรอ
เออมันมีมันมีกระพริบให้เห็นสัตว์ตัวใหญ่ได้
ไม่ไม่ไม่ ไม่ตัวมันมันมันไม่ได้ตัวเล็กขนาดนั้นมันมันเดินตามหลังเลยนะ
เอม
เดินตามหลัง
เองน่าจะซื้อไปโดนมันยิงเองนะ โอ้ไม่มันลากมาหากูแล้ว
ฆ่ามันซะ คุณดูแล
โอ้ไม่มันลากมาหากูแล้ว
ยก
ไอ้กวางเว้ย กวางเว้ย
เยี่ยมมาก กวางเยี่ยมมากทำแบบนั้นดีแล้ว
อยู่ไหนไปแล้ว
อะไร วะ
เราจะไปแล้วเหมือนกัน เราจะไปอยู่ในห้องทองนะครับ
ทำไม
ไลออน ไลออนไดเอท
แล้วเลย
เรากำลังหนีอย่างทุรนทุรายนะครับ ไลออนไดเอท
ตาย จงตายซะ ตายซะ ตายซะ ตายซะ
ซิกแซกซิกแซก
ตายซะตายซะ
หมุน หลบ ซิกแซก
ปักตูดสองแข้ง
หมุนหลบซิกแซก
กระสุนปักตูดสองอัน
ตาย
กระสุนปักตูดด้วย
โดนตูดเต็มๆเลย กาก แม่ตุด
นะถ้ากลัวได้เป็นว่าถ้ากลัวได้เป็นมันนักหมา เจอกู
ง่ายเลย
เย้อะไรเย้อะไรเฮ้ยเฮ้ยไอ้บิ๊ก
ไป
มันมีแวนว่ะ มันเซิร์ฟนี้มันมีแวนด้วยว่ะ มึงไปหยุดคุกมาแล้วจัดการมัน จัดการมันเฮ้ยได้งู หนึ่งในหนึ่งร้อย
ได้แหละ
ได้งูหนึ่งในหนึ่งร้อย วิ่งโคตรไวแถมตัวเล็กด้วย ไอ้บิ๊กยังคืออะไรเนี่ย
เรากำลังจะโดนไล่ล่าแล้วก็จะตายคนแรกก็ได้
การกระดึ๊บมันแบบ
เองเป็นตัวอะไรวะ
งู หนึ่งในหนึ่งร้อย เพิ่มสองบาทเพิ่มสองบาท เพิ่มสองบาท เพิ่มสองบาท
เนี่ย
เพิ่มสองบาท
เราหลบแบบเนียนเนียน
เนียนเนียน เพิ่มสองบาท จิ้วเหมือนดิจิตอลโดนยิง
แล้วเขามาพิมพ์คุยอะไรกันตรงนี้
Here I come, here I come, here I come, here I come. เออแตกทีเดียวแตก
น่าสงสาร
เออพันเก้าร้อยสามสิบสามแล้ว เมื่อไรมึงก็แพงไงบ้า
เป็นการหลบแบบเนียนๆโอ้ไม่
ไม่เนียนไปกัน
ไอ้พวกกอริลลาข้างหลังนี่มันจะลากลากลากมาแน่นอน
ไม่เนียนลากมาเลยลากมาเลยลากมา ลากมาแล้วยิงตัวไอ้นี่แค่ตาย
เนี่ยซิกแซก
ซิกแซกอะไรวะไม่เห็นซิกแซกเลย
เราซิกแซกเรามุดกำแพงต่อ
โก โกริลล่า
กอริลลารอดด้วยดูดิ สิบสอง
โกริลล่าไม่น่ารอดละ
ใช่แต่เรารอดนะ
มึงคิดดูแต่ละรอบที่กูได้เป็น ไอ้เหี้ยจ๋างไอ้สัส
ไม่กอริลลารอด
อะไรวะอะไรวะเพจนหงุดหงิดเลยวะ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 
<laughs>
เลย เลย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  Online dating online dating bro online dating bro
ช่างมันเถอะ
เออ
มาดูกันว่าเราจะได้เป็นอะไร
พูดได้ไหม
โอเค <laughs> เราตายแน่นอน
พูด
เราตายแน่
ช้างใช่ไหม
ๆเราได้ตัวที่ใหญ่มาก
ไอ้มึงช้าง
ฮะ ไม่เล็กกว่านั้นนิดนึง
นี่ ใช่ไหม
เราได้แรด
แรดแรดมันยังพอมันมันยังไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเลยช้างนั่นแหละใหญ่มาก ช้างใหญ่กว่าแรดอีก มึงอย่าเสียใจนะมึงได้
มึงได้อะไร
กูได้มาลาย
มาลาย
อย่างน้อยก็ตัวเล็กกว่าแรดอะ
เฮ้ยมันมามันมาแถวนี้ มันมาหากูแล้ว
แต่ว่าเรากูนะมึงใจกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอมึงแล้ว
ดิ้นเลย
กูเจอมึงแล้วแรดแรดแรด
ตึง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  ตึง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 
แรดแรดแรด
ซิกแซกซิกแซก
แรด
งั้นเราจะเหยียบหัวมันตายเหือกตาย เราได้ทำการทับหัวมันแต่มันไม่เป็นไรนะครับ
มันส่งอะไรมาวะเนี่ย ไอ้ก้าสมอจู่ๆมันส่งอะไรมาวะ ส่งอะไรมาตอนนาทีวะ เดี๋ยวแป๊บนึงมาดูอ่ะ กลับแล้ว ไม่บอกว่า
เชื่อฉันสิตาต่อไป
หายตัว
เอโย ตาต่อไปฉันตัวมินิมอลมากเลยบอกไว้ก่อน
เพราะว่า
เพราะว่าฉันสุ่มได้มด
ไม่จริงมัน เอ็งสุ่มได้มดเอ็งเอ็งไม่ได้มีโอกาสเป็นมดหรอกมัน ดึก
ไม่เพื่อนฉันพูดฉันฉันใช้ตั๋ว เลือกเกิดเป็นมด
เออ พูดดูแลพูดดูแลพูดดูแล เพราะว่าได้เป็นกบ กบอะไรที่มันกระต่ายไอ้บ้า อย่างนั้นก็
อะไรวะเนี่ย
อย่างนั้นก็กระโดดสูงแล้ววะแถมตัวเล็กด้วย
ฉันตัวเล็กกว่า
ไปวิ่งช้า เอ้ยเจอปลาเจอปลา
เอาจริงฉันยังอยากเป็นปลาอยู่นะ ฉันด้วยฉันจะโดนจระเข้กิน
ไม่กูอยากเป็นผู้ดูแล เอาลากหัวคมๆไปดิ มาอยู่ตรงเนี้ยแหละฆาตกรไม่มีไอ้ผู้ดูแลสัตว์ไม่ไม่มีวันเห็น หรือเปล่าวะ
เหมือนผู้ดูแลสัตว์จะไม่เห็นฉันอะนะ มันเดินผ่านฉันไปแบบไม่ไม่รู้อะไรเลยอะ
เขาตาม
นายได้กบไม่สินายได้กระต่ายใช่ไหม
ใช่ กูได้กบ
งั้นนายมาหาฉันนะ
ไม่กูได้กบ
<laughs> ฉันฉันอยู่บนก้อนหินที่อยู่บนยอดอะ
มันเจอกูแต่มันไปยิงตัว ตัวเงินตัวทองอยู่
อยู่ไหนอะ
มันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็นกระโดดกระโดดขนาดนั้นมองไม่เห็นเฉย วิ่งหนีออกมาแบบดิจิตอล
เออเพื่อน
เรียกว่าดิจิตอล
ฉันเห็นนายอยู่อะ
วิ่งเร็วแบบดิจิตอล
ฉันเห็นนายกระโดด ขึ้นที่ ที่เพิ่มเนี่ย
มั่ว
นายเห็นก้อนหินข้างบนนี้ไหม
โดดโดดดิจิตอล เว้ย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 อยู่ในอยู่ในรถดีกว่า สอยทีเดียวร่วง ตัวเล็กข้อเสียของตัวเล็กคือเลือดน้อย
งั้นเหรอ ฉันคงจะโดนบันทิตเลยแหละ ไม่ใช่มด
หนักกระต่ายอย่างกูยังโดน hit one hit kill เลยเพื่อน
อาจจะเป็นปืนแรงก็ได้
มันคือปืนยาสลบ
ปืนแต่ละอัน damage ไม่เท่ากันนะ
เพื่อน ปืนแต่ละอันมันคืออันเดียวทุกอันเพื่อนมันคืออันเดียวกันแค่คนละสีเลย
ไม่ไม่ไม่ damage ไม่เท่ากันเชื่อผม
ไม่ กูเล่นมาก่อนมึง มันไม่เท่ากันเลย
เอาตัวอะไรดี เอาเป็นปลาแล้วกัน ปลาฟูม
เอาตัวละเด้อ เออเอายังไม่ได้เลือกเลย
นายต้องมีตั๋วก่อนถึงนายจะเลือกได้
ได้เป็นกบ กบไม่ ตัวเงินตัวทองใช่ มีกบสองตัวในเกมเนี้ย
กบ
งูกระกบกระโดดกบกระโดดเยี่ยมมาก
นะ เราได้ปลา
แต่วิ่งไวอยู่
<laughs> เราไม่น่าเอาเลือกปลาเลย
อือหือ
ในช้ามากเลย
เนี่ยเห็นกูไหมเห็นกูไหม
ดิ้นเดา
เห็นกูไหมเนี่ย เนี่ยกำลังกินปลาอยู่
ๆระวังนะเพื่อน
โอ้ย กำลังกินปลากำลังกินปลา
เราเราหลบเราหลบ
หลบแบบดิจิตอล ซีเซแบบดิจิตอล
เราหลบนะเราหลบเราหลบอยู่หลังก้อนหินนะ
ซิกเซแบบ
เขาไม่รู้หรอก
ซิกเซ
ปลาตาส้ม รู้หรอก ไม่รู้หรอกเราอยู่ไหน
ตัวดีกว่า ซื้อตัวดีกว่า ซื้อตัวดีกว่า ซื้อมดดีกว่า
แต่นายตายหรือยังอะ
ตายแล้วดิอ้าว บ้านอย่างนี้ ก็ตายฮะ เกิดอะไรไม่ได้ ตรงนี้มันไม่ใช่กระต่ายเว้ย
<laughs> Yeah.
กระต่ายมันควรจะเป็นกบ ไม่กบมันควรจะไปตาย นี่คือการแปลไทยแบบ แบบเอไอ ปลาปลาอยู่บนรถ
แต่ไทยดู
ปลาอยู่บนรถ ปลาอยู่บนรถ โดนโดนโดนรถ
เออโดนยิง
โดนรถ
จึ๊งตึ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 ง
โดนรถทอด
เราเออเราจะตายแล้วเราโดนแทงตายเอือก
เฮ้ยเฮ้ยโดนยิงไปนัดเดียวยังไม่ตายเลย
จึงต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 ึงเอือกตาย
แล้วมันก็เห็นแล้วมันเห็นแล้ว
ตายกลางอากาศ ตายกลางอากาศ ไปเกม เกลียดเล่นแล้ว
ไม่ ออกไปแล้ว ช่างมัน ไม่เล่นแล้วใช่ไหม โอเค เอาดูเลยแต่ว่าฟังมันเป็นอะไร เออลืมไปว่าซื้อมดมาเนี่ย
เล่นเล่นเก้าสิบเก้าคืนมอดไหมเพื่อน
ไม่มดมันเองใต้ท้องรถได้ด้วยโคตรโกงอะ
เล่นเก้าสิบเก้าคืนมอดไหมเพื่อน
ใจเย็นกำลังเล่นตานี้ก่อนรออยู่
เพลงเข้าเกมรอเลย
รอรอเลย เดี๋ยวกูเล่นกลายเป็นมดก่อน คนล่าเอาเหรอ คนล่าตรงนู้น
อ๋อ
คนล่าเออเดี๋ยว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  โอ้โห เตี้ยเตี้ยกว่านั้นอีก ความเงินเลย มันยังเสียวซะเหลือเกิน ผู้เอกมันจะพูดโกง มันโกงเลยนะ ยอด มันโคตรโกงเลย มันโกงเกินไป โอ้ my god โอ้ my god มันโกงมาก คนล่ามันอยู่ไหนวะ แชทไม่อยู่ มามาตรงที่มาตรงที่ ไอ้บิ๊กเคย ถึงตรง เอ้า ไม่สอง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนั้นแหละ บูบี